เอาละครับ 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 ไม่ได้เล่นกันนานเลย หลังจากที่เราเพิ่งไล่แมวเสร็จกันไป เราจะไปต่อกับ Death Stranding อืม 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 อืมโคจิม่าเพิ่งขึ้นฮะ สังเกตได้จากมุมซ้ายล่าง แล้วก็จะโพกหัวกันต่อ เพื่อความเป็นระเบียบของทรงผม โอ้โห โคตรจะไม่ระเบียบ ช่างแม่งแล้วกัน เออ อืม ปิด อ่ะ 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 ดื้อ อืม ปิดไป แล้วเราก็จะมาเล่น Death Stranding กันต่อ แต่จากรอบที่แล้วผมไปถึงไหนผมจำไม่ได้ผมไม่ได้เล่นหลายวันมาก เนื่องจาก หลายๆเหตุการณ์อย่างเช่นการไม่สบาย สบายตัวไม่สบายใจ ไม่มีอะไรฮะขี้เกียจเล่นแค่นั้นเองจบ เอ่ออ๋อผมจำได้แล้วผมไปถึง Capital Capital หรือ Central วะ อะไรไม่รู้แหละ Knot City อ่ะเออ ซึ่งเราจะต้องไปที่ Port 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 something อ่ะ หลังจากที่เราได้มอเตอร์ไซค์มาแล้ว และนั่นก็จะเป็นจุดหมายของเราในวันนี้ กูเริ่มคิดแล้วนะว่ากูควรจะซื้อในเพจอืม พี ซี มาดีไหม มันโหลดช้าเหลือเกิน แต่อย่าเลย แพง วันๆเราก็ได้ต้องแต่จ้องตากับเอมิเลีย ชื่อเอมิเลียใช่ไหมฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ให้เล่นร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เอ๊ะมันคือยังไงกันนะ อ่ะได้แล้ว แซม แน่นอนเป็นหลายวันเลยนะเนี่ย เออเราไปเช็คกับบีบี ไปเช็คนอนก่อน เอ่อซูม กล่อมบีบี
You okay?
ไหนเป็นไรไหม ไม่สิเธอเป็นไรไหม เราไม่รู้ผู้ชายผู้หญิง บีบีดูมีความสุขอ่ามีความสุขก็ดีฮะ ไป ได้เวลาทำภารกิจของเราต่อ อืมมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
Beginning scan.
มอเตอร์ไซ ค์
Scanning Bridges I D. Verifying I D.
วันนี้เราจะไปกันอย่างช้าๆเนิบๆไม่จริงอะ ถึงไหนถึงนั่นแหละ เอ่อ Port Knot City อ่ะไป Blood bag
That's a transfusion bag containing blood drawn from you.
อือฮึ นี่คือเลือดเก็บไอ้ ถุงเก็บเลือดของนายเนี่ย
While equipped, it gradually replenish yours.
ถ้าเกิดว่าใส่ไปก็ก็จะคอยฟื้นเลือดให้นายได้ ถุงเลือดถุงเลือดเต็มไปด้วย โทรศัพท์เข้า ถุงเลือดเต็มไปด้วยเลือดของแซมถ้าเกิดว่าใส่ถุงนี้แล้วก็จะทำให้เลือดระดับเลือดของแซมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเอ่อ <coughs> อือฮึถ้าเกิดว่ามีถุงเลือดเยอะๆอืมถ้าเกิดว่ามีมากกว่าหนึ่งอันนะถ้าถุงแรกหมดไปถุงที่สองก็จะเปลี่ยนเข้ามาใส่ทันที อ่าโอเค ไม่ใช้ แต่แปลว่าเราต้องบู๊แน่เลย ใช่ไหมฮะ
Sam, this is our first attempt at developing an anti-B T weapon.
แซมนี่เป็นครั้งแรกของเรานะที่พยายามสร้างอาวุธ ต่อกรกับบีที
I had to work fast with what we had, so they're basically
จะต้องทำเท่าที่ทำได้เวลาเรา ไม่มีมาก
modified hand grenades. At least,
มันก็แค่ระเบิดที่ ปรับปรุงมาหน่อยเนี่ย
that's how they're meant to function. They've never actually been tested in the field.
อย่างน้อย ก็คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะเรา ยังไม่เคยทดสอบเลย
Who knows? You might be the first person to kill a B T.
ใครจะไปรู้ กัน บางที่น่าจะเป็นคนแรกที่ฆ่า บี ทีสำเร็จก็ได้
And wouldn't that be something? But even if they do work,
อืมต่อให้มัน ใช้ได้ผลนะอย่า
don't forget that they're fueled by your blood.
ลืมล่ะ อืม
Use too much and you'll get yourself anemia.
ระเบิดนี้ใช้เลือดกันนะถ้าเกิดว่าใช้มากเกินไปแล้วก็ชิบหาย ขอเช็คโทรศัพท์ แปลว่าเราต้องสู้กับ บี ที สินะ นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำ คันหูฮะ โอ้ย งั้นผมก็ อ๋อคือเรามีอยู่แล้วสอง สองก้อนสองก้อนนี้มันมี ระเบิดกี่ลูกล่ะ เพราะว่าผมพอจะเข้าใจแล้วทำไมมันถึงให้เราครับเลือด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมค่อนข้างมั่นใจว่าของที่มันให้เรามามันจะเพียงพอ เออเราอันนี้เดี๋ยวใส่มอไซค์ไปก่อน ไอ้ต้าน บี ที เนี่ยเอามาเลยติดตัวไว้ ต้าน บี ที ติดตัวไว้ ฮะ แป๊บหนึ่ง anti บี ที weapon อ๋อตัวอย่างเฉยๆมันจะเอาไปวิจัยเพราะฉะนั้นนี่คือสองของที่เราต้องส่งเช่นกัน ว่ามันแปลก เอ่อ repair spray repair spray ผมควรจะเอามาไหมเนี่ย ติดมอไซค์ไปแล้วกันฮะ เลือดเดี๋ยว utility มีถุง utility ด้วยเหรอกระเป๋า utility เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่าเราจะเอาอะไรไปมั่ง ที่ปีนป่ายที่ปีนป่ายเรืออันเดียวผมคิดว่า น่าจะพอนะ แล้วเดี๋ยวเราเอาบันไดเนี่ย ย้ายไปที่มอเตอร์ไซค์ด้วย อืมผมว่าแค่นี้พอนะ ไป <coughs> ทำตัวให้เบาที่สุดฮะ
Order assigned.
เทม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 ขี่มอเตอร์ไซค์กดสี่เหลี่ยม แหมชอบจังเลยมอเตอร์ไซค์มันแต้ม
Sam, up for performing an experiment with hematic grenades?
เอ่อพร้อม จะทำการทดลองระเบิดนั้นไหม
Might be worth taking a look.
บางทีอาจจะมีประโยชน์ก็ได้ อืมได้สิบไลค์ ผมไม่รู้ว่า ทำไมกูถึงได้ไลค์วะ นั่นสิ ผมสร้างเหี้ยอะไรให้คนอื่นวะแต้ม
Looks like you've got some more orders to take care of.
ดูแล้วมีเรื่องให้ต้องไปส่งเยอะกว่าเดิมนะเนี่ย
Get to Port
อย่าลืมล่ะไปถึงพอร์ตนอตซิตี้แล้วก็ ได้ต้องข้ามทะเลสาบไปนะ
Make any pending deliveries before
เพราะฉะนั้น
Take a look at your map and
ไอ้พวกของต่างๆเนี่ยต้องส่งก็ทำให้เสร็จๆไป
to go.
ดูในแผนที่สิจะแสดงให้นายเห็นเองว่านายต้องไปที่ไหนบ้าง
Sam,
แซม
having dooms gives you advantages most folks don't have.
การที่นายมีดูมอะนายได้เปรียบกว่าคนอื่นเยอะ
You're also a member of Bridges now.
ต่อให้นายเก่งแค่ไหนตอนนี้นายก็เป็นตัวหนึ่งของบริดจ์แล้วบริดจ์
All of whom are ready And willing to help. The team is here
บริจิ สนั้นเก่งในหลายๆด้านพร้อมจะช่วยคนอื่น
Got it?
เพราะฉะนั้นถ้านายต้องการอะไรก็แค่ถามมาก็พอเข้าใจนะ ดี อ่าแซมกูไม่ค่อยพูดซะด้วย <coughs> ขอถามหน่อยฮะ ทำไมมึงเพิ่งมาให้รถกูตอนนี้ <laughs> ถ้ามึงเก่งกันนะ คือมึงให้ก่อนหน้านี้ไม่ได้เหรอ อ่ะได้เมล อ่าช่างแม่ง ไม่ค่อยสนใจอะผมอะอุ้ย อุ้ย อุ้ย นี่แหละที่เราต้องการ ทางขวานั้นก็มีอันนึงอะผมเห็นอยู่แต่ว่า คิดว่าเราคงจะไม่ไปกัน อ่าเดี๋ยวเราจะผมว่าผมน่าจะต้องไปแวะ จะเรียกว่าอะไรดีล่ะ อืมแถวนี้มี บี ที สินะ แล้วรถมึงไม่ขับ <laughs> เรามันสายซิ่งคิดว่าเราจะกลัวเหรอเรื่องแค่นี้เนี่ย ให้ไหวฮะ มันให้เราใส่แกเนตไม่สนครับ อ๋อ ถามว่ากูกลัวไหมไม่เลย อ๋อไปกันอย่างรวดเร็ว น่าจะเลยเขียนออกมาแล้วล่ะ แน่ อาวุธ บี ที มีดีเท่านั้นแหละ เราต้องการแค่รถคู่ใจแค่คันเดียวก็พอแล้ว อ๋อตอนนี้ผมเทอร์โบอยู่เหรอขับเป็นโหมดธรรมดากันเปลืองน้ำมัน เดี๋ยวผมแวะเติมเติมแก๊สกัน ก่อนส่งแก๊สแป๊บหนึ่ง
Stretch my legs. Nice.
ดื้อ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  แก๊สเต็มยังครับพี่ เต็มถังครับ ไปละ ที่ผมจะพูดผมว่าอะไรนะ ผมกะว่าผมจะมาแวะตรง distribution center ก่อน <coughs> เนื่องจากเนื่องจาก ผมจะเอารถไปซ่อมใช่ เพราะว่า ใครมันทิ้งเรี่ยราด เพราะว่า รถเราผ่านฝนมามันน่าจะมี ได้รับความเสียหายอ่ะเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ มันขึ้นสนิมอ่ะเออ มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นได้ ไอ้มันสแกนกู ไม่ต้องมาสแกนกำแถวนี้ ฮะแน่ พี่ก็อยู่ข้างหน้า ผมถามจริงพี่พี่ไม่กลัวผมเหรอ ผมไปเลยนะพี่ ดูที่ใครจะเก่งกว่ากัน เถอะ แค่นี้เองผมอยากจะชนมันเหมือนกันนะแต่ผมกลัวมันมีระบบ ถ้าฆ่าคนตายแล้วมันจะระเบิดอะไรนั่นน่ะไม่รู้เหมือนกันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราเลี่ยงๆก่อนดีกว่าฮะ ขอเลี่ยงไว้ก่อน เดี๋ยวมันก็คงมีประโยชน์ที่เราได้ฆ่าว้าวเหล็ก ตื้อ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 ไป แม่ขอให้เก็บเต็มทางไปหมดเลย ไม่มีรถชีวิตเปลี่ยนจริงๆอะ ใครเปิดไฟ
Okay.
อ๋อมันยังสแกนกูอีก
There we go.
อย่าต่อยสิพี่ เอ๊ะทำไมตรงนี้มันเป็นเราไม่มีลิงก์หรอครับ ก็น่าจะอันนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมมันไม่ลิงก์ เอ๊ะ งงว่ะเดี๋ยวได้เราดูลิงก์ยังไงแล้ว อ่านี่ไง แต่ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างซ่อนอยู่แถวนี้ ความจริงมันต้องบังเกิดขึ้นแน่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตรงนี้ฮะเห็นไหมมันน่าจะเป็นซากตึกอาคาร something something เราค่อยแวะไป นี่อะไรเนี่ย ออนไลน์อ๋อ ไป โอเค มึงนี่อีกแล้วนะเนี่ย อ่ะไป คนทิ้งของเต็มไปหมดเลยอ่ะทำไมคนไม่ โอ้ใส่ใจ ไม่มีใครใส่ใจงานบริการมาเราเลยอ่ะ ชีวิตนี่มันช่างน่าเศร้า อ่ะไป คุณเชื่อผมเถอะอีกไม่นานนี้เนี่ย โอ้จะถือของที่อะไรไม่ได้แล้ว เออมันมีระบบที่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำหนักเกินรถจะวิ่งได้ช้าด้วยใช่ไหมฮะหรือว่ากินอ๋อเหล็กอีกแล้ว
Gotta stretch my legs.
ทำไมมันทิ้งเรี่ยราดกันจังวะเนี่ย ตื้อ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 ผมว่ามันแม่งมันต้องมี <sighs> มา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 
Okay.
เดินไปอาจจะเร็วกว่าก็ได้นะตอนนี้จริงๆอะ โอ้ชิบหายชิบหาย อืม โอ้โห ผมถือเคียอะไรไม่ได้แล้วล่ะไปเถอะ อือหือ แม่งเท่เหมือนกันนะเนี่ยพอดูอย่างเงี้ย มอเตอร์ไซค์มันเป็นอย่างเงี้ย ใช้ได้นะ ไม่น่ากิ
Gotta stretch my legs.
โอเคยังยังยังไปได้ แค่นี้มึงก็เอาเนาะ ไหนใครมันจะทิ้งตรงไหนอีก สัตว์ ไปเถอะ ไอ้บ้าแค่นี้มึงมึงก็ยังทิ้งกันน่ะ คือ ให้เกียรติกันหน่อยนะครับ บริการด้วยใจ
Keep on keeping on.
ชาร์จแบต ไปฮะเราจะลงไปส่งของกันก่อนก่อนที่เราจะไปส่งไอ้
Verifying I D.
อะไรบ้าๆบอๆทั้งหลาย
Decontaminating suit. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges.
เอ่อคุณเรียกผมควรจะนอนดีไหมผมว่าไม่นอนดีกว่า
Okay.
ฮะ ฮะ เออคือ รู้ไหมว่าผมทำอะไร ผมกด อาร์ สอง กับ แอล สอง ครั้ง แล้วมันหยิบของขึ้นมา มาเรามาส่งของกันครับ เดี๋ยวกูดูสิ ไปคืนไปให้หมดเลยของหนักๆทั้งหลาย เออกูฝากด้วยที่เหลือเดี๋ยวกูจะไปละ ดูสิ เป็นไงบ้างแซม อยากให้เราอายขายหน้ากันไปหมดหรือไงก็ได้ไม่เป็นไรหรอก กดไลค์ฮะ กดไลค์เยอะฮะ อืมไลค์อีกฮะ เออความเสียหายไม่มีเป็นไงไลค์เยอะฮะ ยอดเยี่ยม จะเต็มแล้วดาวจะเต็มแล้วดาวมันจะเต็มแล้วนะ เออตกตกเออตกนี้ดาวจะเต็มแล้ว อันนู้นนะอันนี้ไม่นับ อันนี้คนละอันกัน ไอ้เชี่ยไอ้ไอ้ miscellaneous เนี้ยไอ้ที่แปลว่าอื่นๆน่ะ ทำไมมันเยอะกว่าของจำเป็นอย่าง ส่งเร็วอะไรอย่างนั้นวะ เฮ้ยแซมมีโบกมือ
Good work. New order available.
ไม่รับ เออเดี๋ยวผมจะรีไซเคิลของทิ้งสักหน่อยนะครับ เอ่อไอคริสตัลนั้นเราจะเก็บไว้กับตัว confirm ไปฮะ ทำไมเขาขับรถกับเสียงดังจังเลยอ่ะ อืม เบื่อจังเลยอ่ะ <laughs> เกี่ยวเราคงไม่ต้องนอนพักหรอกฮะเราไปต่อกันเลยดีกว่า